วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่อยู่ในเขตบ้านตูมหมู่ที่ 13 ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นที่ดินที่มีราคาถูกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่อยู่ในเขตบ้านตูมหมู่ที่ 13 ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นที่ดินที่มีราคาถูกมากๆเลยค่ะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่ เจ้าของต้องการขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 130,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ดินที่เส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็ติดกับถนนสาธารณะนะคะ ที่เป็นถนนดินที่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ แปลงที่ดินของเราก็ลักษณะก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หลักหมุด ก็ชัดเจนมากๆค่ะ มีหลักหมุดครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มี ความกว้างอยู่ที่ 28 เมตรเลยนะคะ หน้ากว้างติดกับถนนสาธารณะนะคะ มีความกว้างที่ 28 เมตร มีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่ที่ 56 เมตรเลยค่ะ แปลงที่ดินของเราก็ อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านตูมหมู่ที่ 13 นะคะ ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวยที่เจ้าของต้องการขายในราคาไม่แพงเลยนะคะ เส้นทางเข้าออกก็สะดวกมากๆเลยค่ะ หากใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆ ราคาถูกๆนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ก็แปลงนี้ก็น่าสนมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นแปลงที่ดินที่มีราคาถูกค่ะ อยู่ห่างจากไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้าน มาเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตนะคะ ที่จะเข้ามายังแปลงที่ดินก็เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงมาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย โลตัสโนนไทย สถานที่สำคัญต่างๆของโนนไทยก็ ห่างจากแปลงที่ดินของเราเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียงแค่ 25 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานครมาเพียง 240 กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข 2068 มาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนลาดยางที่เป็นถนนสุรนารายณ์ที่เป็นถนน4เลนนะคะ ห่างมาจาก แปลงที่ดินของเราก็เพียงแค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นถนนเส้น 205 นะคะ เส้นสุรนารายณ์ ก็อยู่ไม่ห่างจากแปลงที่ดินของเรามากเท่าไหร่ค่ะ หากใครที่กำลังมองหาที่ดินที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ หรือจะมาซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติ แปลงนี้ก็น่าสนใจค่ะ เป็นที่ดินที่ อยู่ต่ำกว่าระดับถนนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนี้ก็เพียงแค่ 30 เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ สามารถที่จะมาสร้างบ้านสวนได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องถมดินเพิ่มก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าต้องการ จะให้ ที่ดินของเราโดดเด่นขึ้นมาก็สามารถถมดินขึ้นมาได้นะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 1 ไร่เต็มค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคาไม่แพงนะคะ ขายยกแปลงอยู่ที่ 130,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ หากใครสนใจก็สามารถที่จะ เข้ามา ชมแปลงที่ดินของเราได้นะคะ ตามพิกัดที่เราได้ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เช่นกันค่ะ ที่ LINE @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถาม โดยตรงก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทร 0814133164 คลิปนี้น้องเกดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ